สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของจิง babyjingko นะคะ วันนี้จิงจะมารีวิว product ของ Eucerin ตัวหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจิงมีรีวิวตัว Pre Serum ไปใน IGTV ตัวนั้นก็คือชอบมากนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวนี้ Eucerin UltraSensitive Repair นะคะ บอกก่อนว่าตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งเข้าไทยนะคะ แล้วก็มีบล็อกเกอร์เกาหลีรีวิวไว้เยอะมาก เพราะว่าจริงๆอ่ะช่วงนี้เทรนด์การ repair ผิวกำลังมาแรงที่เกาหลี แล้วตัวเนี้ยเขาก็เป็น top pick product นะคะ ก็คือโหวตจากผู้ใช้จริงบนเว็บ Glowpick เว็บ Glowpick เนี่ยจะเป็นเว็บรีวิวเครื่องสำอางสกินแคร์ที่ดังมากในเกาหลี แล้วตัวเนี้ยเขาก็เคลมไว้ว่าเขาจะช่วยซ่อมแซมผิวเรานะคะ จะช่วยแก้ปัญหาผิวอ่อนแอ ผื่น แห้ง แพ้ คัน หรือว่าจะเป็นผิวที่เป็นสิวง่าย เขาจะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ภายใน 2 ชั่วโมงนะคะ ดีเทียบเท่าเหมือนการใช้สเตียรอยด์เลย แต่ว่าไม่มีสเตียรอยด์ก็เดี๋ยวจิงจะโชว์ภาพเปรียบเทียบก่อนหลังใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็เรามาดูว่ามันจริงไหม และเพื่อให้รีวิวนี้เข้าใจง่ายเดี๋ยวจิงจะแบ่ง part ตามนี้ 1. การ repair ผิวคืออะไร 2. ส่วนผสมและก็คุณสมบัติ 3. สาธิตการใช้ 4. ผลลัพธ์ที่ได้ และสุดท้ายเดี๋ยวจิงจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง คำว่า repair จะหมายถึงการซ่อมแซมใช่ไหม แต่ว่าการ repair ผิวเนี่ยจะหมายถึงการซ่อมแซมผิวแล้วก็สร้างโครงสร้างผิวให้แข็งแรง เมื่อไหร่ก็ตามที่ผิวเราแข็งแรงเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผดผื่น ผิวแพ้ง่าย เป็นสิวง่าย ความคัน ความแดง หรือว่าผิวแห้งเป็นขุย หรือแม้กระทั่งพวก texture ผิวเนี่ย เวลาที่ผิวเราไม่เรียบเนียน มันก็คือลักษณะของผิวที่อ่อนแอเหมือนกัน ใครที่มีปัญหาผิวอย่างที่จิงพูดไป หรือว่าบำรุงสกินแคร์เท่าไหร่ บำรุงกี่ตัว แพงแค่ไหน ผิวก็ไม่ glow ใสไม่ฟูเท่าคนอื่นสักที อันนี้ต้นเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าเกราะป้องกันผิวเราหรือว่า skin barrier มันไม่แข็งแรงนะคะ พอ skin barrier ของเราหรือว่าโครงสร้างผิวเราอ่อนแอเนี่ย ผิวมันก็จะอักเสบง่ายขึ้นนะคะพูดง่ายๆ คือยิ่งเกราะป้องกันผิวเราอ่อนแอเท่าไหร่เนี่ย ต่อให้ทายารักษาแค่ไหนมันก็อาจจะไม่ดีขึ้น หรือว่ามันอาจจะกลับมาเป็นปัญหาซ้ำๆ ใครที่หน้าพังอยู่ช่วงนี้แนะนำให้ปรับโครงสร้างผิวด่วนๆนะคะ เพราะถ้าเราบำรุงผิวดีจน skin barrier ของเรามันแข็งแรงมันหนาแน่นจริงๆเนี่ย ผิวเราก็จะไม่อักเสบนะคะ แล้วก็มันจะมีความสมดุล ทุกอย่างที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นความเรียบเนียน ความแบบผิวแข็งแรง สุขภาพดี มันก็จะกลับมา และเวลาที่เราเจอ PM 2.5 ไปทำทรีทเมนต์เลเซอร์อะไรเงี้ย มันก็จะไม่ได้กระทบผิวเราเท่าที่ควร จะไม่เสี่ยงต่อการแพ้สกินแคร์หรือเมคอัพด้วย ก็คือสามารถใช้ของถูกของแพงได้เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าอยากผิวดีก็ต้อง repair ผิว repair พื้นฐานผิวให้ดีให้แข็งแรงก่อน แล้วปัญหาผิวเสียๆมันก็จะไม่ตามมา Eucerin UltraSensitive Repair เขาจะมีนวัตกรรม Barrier Repair นะคะ จะมีส่วนผสมหลักอยู่ 3 อย่าง 1 คือ Dexpanthenol อันนี้เขาจะช่วยซ่อมและสร้างโครงสร้างผิวให้เนื้อผิวเราเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ผิวแน่นสุขภาพดี 2. Sensitive อันนี้เขาจะช่วยปลอบประโลมอาการผิวที่คัน ความยุบยิบอะไรเงี้ยจะหายทันที และ 3. Licochalcone A ตัวนี้งานวิจัยทางแบรนด์เขาบอกเลยว่าจะช่วยลดอาการอักเสบแล้วก็ลดรอยแดง ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่าตัวนี้เขาจะมีนวัตกรรม Barrier Repair Innovation ก็จะช่วยเสริมสร้างโครงสร้างผิวใหม่เราให้แข็งแรง ลดอาการพวกผิวแห้ง แดง คันได้ภายใน 2 ชั่วโมงคืออันนี้งานวิจัยทางแบรนด์เขาบอกมาเลยว่ามันได้ผลเทียบเท่าการใช้สเตียรอยด์ฉะนั้นถ้าใครผิวแพ้ง่ายเนี่ยลองสังเกตดูว่าสกินแคร์ที่ตัวเองใช้มันช่วยเรื่องโครงสร้างผิวหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆสกินแคร์หลายๆตัวเขาอาจจะช่วยแค่เรื่องผิวชุ่มชื้น มันไม่ได้ไปช่วยปรับโครงสร้างผิว ต่อให้ใช้ไปเรื่อยๆ ผิวอาจจะชุ่มชื้นขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น ฉะนั้นผิวก็อาจจะมีโอกาสกลับมาแพ้เหมือนเดิม Eucerin UltraSensitive Repair เขาจะมี 2 สูตรนะคะ เนื้อครีมจะเหมาะสำหรับผิวแห้ง ผิวธรรมดา ส่วนเนื้อเจลจะเหมาะสำหรับผิวผสมผิวมัน สามารถเลือกใช้ได้ตามสภาพผิวเลย แล้วขวดเขาจะเป็น anti contamination packaging นะคะ ก็จะทำให้อากาศไม่เข้าไปในขวดนะคะ ไม่ทำให้ครีมเสียเร็ว แล้วสามารถคงสภาพครีมให้อยู่นาน ครีมเขาเลยเป็น 0% สารระคายเคืองทุกอย่าง ไม่มีสารกันบูด แอลกอฮอล์ ซิลิโคน สี น้ำหอม พาราเบน จริงสภาพผิวค่อนข้างปกตินะคะ จริงๆ สามารถใช้ได้ทั้งเจลแล้วก็ครีมเลย กลางคืนอาจจะใช้เป็นเนื้อครีม แต่ว่ากลางวันที่อากาศร้อนนี้ก็จะใช้เป็นเนื้อเจล ตัวเนื้อครีมก็ไม่เหนอะเลยนะคะ แล้วก็จะให้ความชุ่มชื้นกว่าตัวเจลครีม แต่เขาให้ความสบายผิวทั้งคู่เลย ยิ่งถ้าใครเป็นคนที่ผิวแห้งมากเนี่ย ตัวครีมเขาจะทำหน้าที่เหมือนเป็น makeup base เลย ก็จะทำให้รองพื้นแล้วก็แป้งติดทนขึ้น เนื้อครีมอันนี้เขาจะมีความแน่นแต่ว่าซึมเข้าผิวไวนะคะ แล้วพอทาไปเนี่ยคือจะให้ความชุ่มชื้นทันที แล้วเราจะรู้สึกได้ว่าผิวนุ่มขึ้น อันนี้เป็น before after 2 ชั่วโมงนะคะ คือหลังใช้ปุ๊บเนี่ย ผิวมันจะมีความชุ่มชื้น แล้วก็มันจะมีความ glow จับไปปุ๊บจะรู้สึกได้ว่ามันนุ่ม แล้วยิ่งพอเราแต่งหน้าเนี่ย เมคอัพก็ติดทนหน้าดีมากๆ หลังๆอ่ะจิงตั้งใจบำรุงผิวมากๆ แล้วก็ก่อนที่จะรู้จักเทรนด์การ repair ผิวเนี่ย จิงก็สังเกตแล้วว่าสกินแคร์หลายๆตัวที่จิงใช้เนี่ยจะเน้นเรื่องการทำให้ผิวแข็งแรง จิงก็บอกคนดูไปหลายครั้งเหมือนกันว่าถ้าอยากจะให้ผิวดีเนี่ยควรปรับโครงสร้างผิวเราให้ดีก่อน จากนั้นจะใช้สกินแคร์ whitening หรืออะไรก็ว่าไป เพราะมันคือพื้นของเนื้อผิวเรา ลองสังเกตดูว่าอย่างผู้หญิงเกาหลีอย่างเงี้ยผิวเขาดีมากๆใช่ไหมต่อให้เขาดูแบบมีสิวมีรอยแดง แต่ผิวเขายังดูดีอยู่อะแต่ถ้าบางคนที่พื้นผิวไม่ดีเนี่ยต่อให้ไม่ค่อยมีปัญหาสิวหรือริ้วรอยต่างๆ ผิวก็อาจจะไม่ได้ดูฟูไม่ได้ดูแน่น ไม่ได้ดูแบบ glow เหมือนคนที่พื้นฐานผิวดี อย่างตัว Eucerin UltraSensitive Repair เนี่ยก็คือเป็น option ที่ดีมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหาสกินแคร์ที่ช่วยลดพวกอาการระคายเคือง แล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรง จริงๆ ช่วงหลังๆอะจริงรู้สึกว่าสกินแคร์ของ Eucerin หลายๆ ตัวคือปังมาก ยังไงถ้าใครสนใจราคาเต็มเขาจะอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะ แต่ว่าเขามีราคาโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวเหลือแค่ 975 บาท สามารถไปซื้อกันได้ที่ Watsons Watsons Online Boots ร้านขายยาชั้นนำหรือว่า eucerin.co.th โอเค แล้วนี่ก็เป็นรีวิว Eucerin UltraSensitive Repair ของจริงนะคะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็พิมพ์ถามไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย